เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต่างชาติถึงชอบมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากมายขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรือว่าในช่วงเวลาปกติก็ตาม ก็ยังจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นประจำทุกวัน อย่างเช่นในเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ มันก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยอย่างล้นหลาม ซึ่งตามข่าวรายงานนะครับว่านักท่องเที่ยวต่างชาติยอดรวมในต้นเดือนมกราคม ถึงวันที่ 8 เดือนเมษายนนะครับ ในปี 2567 ซึ่งก่อนจะมีเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ได้รวบรวมนักท่องเที่ยวไว้ได้มากกว่า 10 ล้านคน ประเทศของเรามีอะไรดีที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากมายขนาดนั้น แน่นอนครับ ไม่ใช่แค่คนไทยที่สงสัย คนต่างชาติก็สงสัยเช่นกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือชาวญี่ปุ่น ซึ่งก็ได้มาตั้งกระทู้คำถามในเว็บไซต์คอล่าว่า ทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบประเทศไทย หลังจากคำถามนะครับได้ตั้งไปโดยชาวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ได้โพสต์ลงเว็บไซต์คอล่า มันก็จะมีชาวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาติที่พวกเขามีประสบการณ์การเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย และได้รู้สึกคุ้นเคย และตะลานตาไปกับประเทศไทย ก็ได้มาตอบกับคำถามข้างต้นนะครับ โดยในส่วนนี้นะครับผมจะได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ และก็ชาวญี่ปุ่น ที่พวกเขามองว่าประเทศไทยมีอะไรดี ถึงจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากมายขนาดนั้นมาเที่ยวที่ประเทศไทย โดยคอมเมนต์แรกนะครับ เขาก็ได้บอกว่า ฉันเป็นคนญี่ปุ่น และฉันก็หลงรักประเทศไทย ฉันเคยเดินทางมาบ่อยครั้ง และก็เคยทำงานที่เมืองไทยมาก่อนด้วย ฉันคิดว่าประเทศไทยอยู่ไม่ไกลจากญี่ปุ่น และมันก็เป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลมากที่จะไปที่นั่น เป็นการใช้ชีวิตแบบประหยัด และอาหารที่ประเทศไทยนั้นก็มีความอร่อยมาก ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแบบเก่า ดังนั้นฉันจึงรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ที่ประเทศไทยต่อ ต้องบอกว่าคนไทยมีความเป็นมิตรและช่วยเหลือกันดีอย่างมาก มุมมองต่อมานะครับเป็นของชาวต่างชาตินะครับ โดยเขาก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ฉันมีเพื่อนเป็นชาวญี่ปุ่นอยู่ 3 คนที่สนิทสนมกันมาก ซึ่งเขาก็ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทย สำหรับข้อสังเกตของฉันว่าทำไมพวกเขาถึงชอบมาเที่ยวที่ประเทศไทยมาก นั่นก็คือ 1. มันใกล้บ้านและราคาไม่แพง 2. มันไม่ใช่วัฒนธรรมที่น่าตื่นตะลึงอย่างเช่นอินเดีย หรือปากีสถานหรือว่าเนปาล 3. มันมีร้านอาหารญี่ปุ่น คนญี่ปุ่น ป้ายบอกทางของชาวญี่ปุ่นมากมาย ทำให้รู้สึกว่าอยู่บ้านได้อย่างง่ายดาย ข้อที่ 4 พวกเขาหลงรักทะเลมาก อย่างน้อยเพื่อนที่ฉันคบ พวกเขาก็หลงรักชายหาด และเกาะมากมายที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับทะเล พวกเขาชอบมากๆ 5. คนไทยสุภาพมาก 6. คนญี่ปุ่นรักความสะอาดและสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และมีประสิทธิภาพ ประเทศไทยพวกเขาจะนำเสนอรายการต่างๆที่มีราคาไม่แพงมาก ตัวอย่างเช่น พ่อของฉันมีเพื่อนร่วมงานชาวญี่ปุ่นในบังกาลอ ซึ่งไม่ได้เห็นอินเดียมากนัก เขาวางแผนวันหยุดไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็ไม่เคยไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของอินเดีย เหตุผลของเขาในการปฏิเสธข้อเสนอแนะใดๆจากพ่อค้าของฉัน นั่นก็คือตอบว่าใช่ แต่มันยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สะดวกสบายและได้รับการจัดการอย่างดีหรือไม่ พวกเขามีความชื่นชอบในเรื่องดังกล่าว และข้อสุดท้ายก็คือ อาหารที่ประเทศไทยมีรสเผ็ดและรสชาติดีมากสำหรับคนญี่ปุ่น เนื่องจากเป็นคนอินเดียจึงไม่เผ็ดเลยสำหรับฉัน แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบมันมาก สุดท้ายนี้ฉันขอบอกตัวตนของฉัน คือฉันเป็นคนอินเดียที่มีเพื่อนเป็นชาวญี่ปุ่นที่ชอบมาเที่ยวที่ประเทศไทยอย่างมาก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ประการแรกที่ฉันรู้สึกได้นั่นก็คือ โครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากในประเทศไทย ถูกสร้างขึ้นโดยชาวญี่ปุ่น สนามบินสุวรรณภูมิ ทางด่วน และรถไฟฟ้า BTS การผลิตของชาวญี่ปุ่นจำนวนมากก็ทำในประเทศไทยเช่นกัน และก็ได้รับการลดหย่อนภาษีจำนวนมากจากรัฐบาลไทย ในช่วงน้ำท่วมที่กรุงเทพเมื่อไม่กี่ปีก่อน รัฐบาลไทยก็เลือกที่จะปล่อยให้พื้นที่ที่ผู้คนอาศัยอยู่มีน้ำท่วม เพื่อรักษาโรงงานของชาวญี่ปุ่น ไทยเป็นพันธมิตรของญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองแต่เปลี่ยนไปสู่จุดสิ้นสุดของสงคราม เช่นเดียวกับที่อิตาลีทำกับเยอรมนี วัฒนธรรมและภาษาทั้งไทยและก็ญี่ปุ่นมีความสุภาพ และก็ให้ความเคารพอย่างมาก สถาบันกษัตริย์ก็ได้รับความเคารพนับถือจากประชาชนทั่วไปเช่นเดียวกัน แต่ว่าในขณะที่ชาวต่างชาติชาวญี่ปุ่นจำนวนมาก แต่ก็มีชาวต่างชาติจำนวนมากเช่นกันจากยุโรป ออสเตรเลีย และสหรัฐอเมริกาเช่นกัน คนญี่ปุ่นไม่มีอำนาจผูกขาดความชอบที่ประเทศไทย เพราะใครเล่าจะไม่ชอบอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนยิ้มแย้ม สุภาพ และเป็นกันเองในทุกๆที่สำหรับมุมมองต่อมานะครับ ก็ได้มาอธิบายว่า มันเป็นที่รู้จักกันดีว่าคนญี่ปุ่น พวกเขาสนุกสนานกับการมาเที่ยวที่ประเทศไทย ด้วยเหตุผลนานาหลายประการ ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย รวมไปถึงประเทศไทยมีชายหาดที่สวยงาม มีมรดกทางวัฒนธรรมอันยาวนาน ประเทศไทยมีอาหารที่มีความอร่อยอร่อย และมีการต้อนรับที่อบอุ่น นอกจากนี้ ประเทศไทยยังค่อนข้างใกล้กับประเทศญี่ปุ่น และมีจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่ประหยัดกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ คนญี่ปุ่นจำนวนมากชื่นชอบบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และมีความผ่อนคลายมากในประเทศไทย ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนที่น่าดึงดูดของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ ก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ตอนนี้ฉันเป็นคนญี่ปุ่นที่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย แต่โดยส่วนตัวฉันแล้ว ฉันรักเมืองไทย วัฒนธรรมไทย และฉันหลงรักคนไทยไปด้วย ยังมีสิ่งสำคัญในไทยอีกมากมายที่คนญี่ปุ่นลืมหรือว่าหลงลืมไป คนไทยควรภูมิใจที่เกิดในประเทศไทย เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากชาวเน็ตไทยกันนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยท่านแรกนะครับก็ได้มาแสดงมุมมองว่า คนญี่ปุ่นมีระเบียบมาก จนโหยหาอิสระ ส่วนคนไทยมีอิสระมากจนโหยหาระเบียบ และทั้งคู่ก็ได้มาพบกันครึ่งทาง มุมมองต่อมานะครับบอกว่าคนไทยโดยรวมแล้ว จะชอบดูแลนักท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นหรอก กับชาวต่างชาติมักจะต้อนรับอย่างมาก อยากช่วยอยากแนะนำต่างๆ บอกตามตรงว่าจะรับไม่ได้ทุกครั้ง ถ้ามีข่าวคนไทยแย่ๆ ทำร้ายหรือว่าโกงนักท่องเที่ยว เพราะพวกเขาชอบประเทศไทยถึงได้มาเยือน อุตส่าห์เดินทางไกลเพื่อมาเที่ยวที่ประเทศไทย ประเทศไทยควรรับนักท่องเที่ยวว่าเป็นอาคันตุกะ มุมมองสุดท้ายของ EP นี้นะครับ ได้บอกเอาไว้ว่า ไทยก็ชอบญี่ปุ่นมาก นับถือความเป็นระเบียบวินัยและหลายๆสิ่ง วัฒนธรรมดีๆ ไทยก็นำมาใช้เป็นแบบอย่าง เป็นยังไงกันบ้างกับ EP นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับชมครับ